ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีกอล์ฟพิชญะ ชวน3ทายาทหมื่นล้านถ่ายรูป บอกเลยว่าฮอตไม่ไหวแล้ว3ทายาทหมื่นล้าน น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล หรือน้องเกล ลูกๆของซุปตาสาว ชมพู่อารยากับสามีนักธุรกิจน็อตวิสรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ขึ้นแทนเป็นซุปตาตัวน้อยที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ล่าสุดนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อชื่อดังอย่างกอล์ฟพิชญะ นิติไพศาลกุลได้มีโอกาสเจอ3ทายาทหมื่นล้าน น้องสายฟ้า น้องพายุ และแอบิเกล ก็ได้ขอถ่ายรูปด้วย โดยก๊อฟได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า เกลลูก ในส่วนของสายฟ้านั้นเมื่อลุงบอกขอถ่ายรูปหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าท่ามกลางแฟนๆเข้ามาแซวสนั่นก็ไม่รู้ว่าจะเอ็นดูใครก่อนดี เพราะดูจากสีหน้าเด็กๆแล้วคงอยากถ่ายรูปกับลุงก๊อฟมากๆเลยนะเนี่ย หน้าตาดีทั้งบ้าน